ส่วนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยพันเอกสันทัศน์ชำนาญเวชรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ตำบลโพหมากแข้งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะเพื่อตรวจสอบความเหมาะสมของแผนงานโครงการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาซึ่งโครงการที่อยู่ระหว่างการสำรวจในครั้งนี้นะคะประกอบไปด้วยการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมงานขุดลอกและพัฒนาแหล่งน้ำรวมทั้งโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพของคนในชุมชนค่ะ โอกาสนี้ค่ะยังได้ร่วมประชุมหารือพร้อมทั้งลงพื้นที่ไปพบปะกับผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นเพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากชาวชุมชนโดยตรงอีกทั้งยังได้สำรวจพื้นที่จริงนะคะเพื่อเป็นการประกอบการวางแผนการดำเนินโครงการให้มีความครอบคลุมและตรงจุดซึ่งถือว่าเป็นเวทีในการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและประชาชนในพื้นที่เสริมสร้างความเข้าใจสร้างความเชื่อมั่นและเตรียมความพร้อมของคนชุมชนและพื้นที่ให้เกื้อหนุนกับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศควบคู่กับภารกิจด้านความมั่นคงค่ะ
ของตัวแทนของชาวตำบลโพหมากแข้งนะครับก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจขอขอบคุณ หน่วยพัฒนาที่สองหกหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่ได้มีแผนงานมาแก้ไขปัญหาในพื้นที่ของตำบลโพหมากแข้ง ซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรไปมาได้เกิดความสะดวกและความปลอดภัย ทำให้มีประชาชนมีความอยู่ดีกินดีแล้วก็ขอบคุณหน่วยงานทหารพัฒนาแล้วก็ ซึ่งเป็น หน่วยนพคสองหกซึ่งเป็นตัวแทนหน่วยงานของทหารพัฒนาวันนี้จากชาวตำบลโพมะแข้งก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตตำบลโพมะแข้งครับ